อยากปรับรูปหน้าตัวเองค่ะ เพราะว่าแต่งหน้ามันไม่เก่งค่ะ ไม่เคยเรียนแต่งหน้า แต่งหน้าตัวเองเป็นแบบว่ามันปกปิดริ้วรอยไม่ไม่สนิทอะค่ะ แล้วปรับโครงหน้าไม่ได้ค่ะ คือก่อนหน้านี้ก็คือเหมือนทำแบบว่าฉีดโบท็อกซ์ยังไม่พอใจค่ะ และตอนนี้มาทำแบบว่าเกี่ยวธุรกิจออนไลน์ ก็เลยอยากปรับโปรไฟล์รูปหน้าตัวเองค่ะ ขั้นตอนติดตาสองชั้นค่ะ โอเคค่ะ ตาเห็นชั้นชัดขึ้นค่ะ โอ้ริ้วรอย จุดด่างดำฝ้า โอเคค่ะ หน้าเปลี่ยนไปเลยค่ะ ดีมากเลยอาจารย์สอนดีมากเลยค่ะ แบบว่าสอนแบบว่าถึงตัวแบบช่วยติวให้โอเคค่ะ ปรับโครงหน้าได้แล้วรู้สึกว่ากลับไปจะทำได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะเพราะว่าเท่าที่เรียนมามันไม่ได้อะนี่คืออาจารย์สอนแบบว่าตัวต่อตัวคือว่าเป็นกันเองมากมาจับสอนมาจับทำกับมืออะค่ะอยากเรียนซ้ำมาก